thank you ปลาสองลูกปลาหนูปลาหนูอร่างมากวิญปางมากเลยปลากินน้ำกินน้ำกินได้ปลาตามป้ายาต้องมีมองสี่สิบ่บบวัตถุเรซูมนีู่กคบรอบไม่เอง แกะมองอแล้วมองซื้อลำโพลายฮะไม่ไม่เบิดเลยแจ็บอยู่ได้เนาะทุกร้านติดลาขึ้นละลองก่อนสองลองนี้เนาะเห็นลองแรกเราเห็นเราได้มุงสองรูปปลาอย่างเงี้สองรูปอย่างเงปลาปลาหนูลายโตเนาะเป็นลายโตเลย ตัวมอื่นยังบ่ตาหเงี้ขาวจะอนตัวงามไม่้หรอมองไอชุนพอดีพกเส้นก็ถือกันอยู่ใสเนาะตัวนี้พกเส้นก็ถึอกันอ่สักเลยกเส้นไอชุนมีจากโตเบาขนาดโมงเก้าเนาะ การหนาวไปเชียวโคก็ทิ้งาน้ารแมงฟองแล้วมือนเด็กมาไหลมองคือเก่ามือนีด็กมูชิมานบอมานน้าจะตบมองแล้วมาเส้นนี้อีกสองคนเลยมีสายสองมันมันสายเดียวลืมกันหนาววันก็วันลอยกระทงซะด้วยสิเพิ่งเมียสิบสองล่างเขาเนาะไปถ่ายรุ่นบ่ไปถ่ายรุ่นตอนเากู้มองกุลฉิมานบอมานเนี่ยยักษ์องแรก จกงานก่อันนี้ของจ็ดตอนกับเหมือนเดิมเจ็ดตอนเจ็ดตอนทีน่เจ้าว่วตุ๊กพังพูดอย่างบงังฟังกันเลยให้บังฟังกันเลยฟังเป็นห้ดทรายบ้านน้ำที่เจ้ามันเปลี่ยนไปหลายได้จากจาการขี่บนน้ำมาโดนน้ำบุกลงมาหลายตะก,กี้พูดเอาทึงหลังดอนเอาทึงหลังดอตอนนี้เราอยู่ข้างล่างนะครับ <c oughs> ไปเอาลุนตอนยามเลย <c oughs> แต่เวลายามแล้วเยี่ยมคนไข้ได้เคยเคมาเยี่ยมเนี่ยายามเนอะมาหยามแล้วอะไรล่ะนี่ป่ายาสมบูรแหกมาเนาะกูจึงลงบีดเนื้อมันไหลอันเพื่อนนี่เนาะโยนเต้าลงน้ำเต้านองน้ำพอจะมาทีเสียเนาะจะกโลกได้ตัวนี้เนาะเต็นเหนือมึงจะแต่โนู้นไม่ได้หรอกพวกกบมันโบราณล้วรักฝ่ายที่แน่นอน จัูนนาะปเงาครับมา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 ลงไป๊ไปเจะไปมองที่อ่ะูเนี่ยซีไปพูดพไปเงาครับผมนจ้าเาไปเงืไเสียงตกล้องยังเป็นคือวัดเป็นวัดนิดนึงเนาะ รุนทำกัน the พี่เนาะมอามัน้องมนหลือรอยกระทงมันนี้เนาะวันศิลป์เราครับวันนี่วันเพลงนี่ไงปานายขอนเต้โหสปูนปานายก็ดีเายตักน้ำเลยครับไปครับผม

เต้องเข้าแล้ว <c oughs> โอ้โมองกระลงพี่คุณอะอะไรนี่ตาอยู่คุณอะไพี่ได้หไดหมน,น,น,นี่ไปย่างหดาล้ห <c oughs> ่สองมลูกสามลูกได้กันตรงนี้ อะไรมันจะคงคืนเนื้อเนื้อทอจีคมแถวไหนก้ครับานดิเออ กินหลังหาน้ำมุนบดมอโคกเลยมอือต่อนมีน้ำได้มองเข้าพังเลยครับทุกพังหน,หน,นี่บเห็นไม้หรอเนี่ยโบเห็นเป้าหรอวะโอ้เ <c oughs> สียงคนมารอยกระทงเนะาะทันอยููุ่ซ็เต้ทำระบบทำขึ้นเหนื่อยทันอยู่นี่ มันเอรักดงตาเงี่ยสองตนความชัวไม่เล่นกับมันมันไม่นุ่มค <c oughs> ู่เราีนีเ้เรเห็นเนอะมันจะเป็นมีโจดึงมีหานอยู่ฮะม,ม,มือที่เทานี่ในกล้องเเห็นเนาะ สาวนี่คนเดียผู้ไรอบดมันก็เสียวเนาะยานม่ค่ะสาวสเงา,า,า,าเทียนเาขาดอย่างขาดคำในบ่เบรน,นี้นจเจาียก็นชวบ้นมาะคำเอเกาะส่วนตัวไผ่มาที่กูก็มาได้ก็เกาะกลางน้ำคลองนะครับ้มม ดูนี่บอมีกระต ong เลยนะนดูนี่อาสามร้อยปีรวยไปแล้วโมมาเป็นคู่เนาะสูตรออกกำลังหาสาวแล้วกระทงติดปีนะฮะ รอบป่ายรอบแรกหนึ่งแต้มพี่น้องลุนกับรอบต่อไปกันเลยมาในหนึ่งตัวไข่ป้อป่ายเพื่อนจำกึกไป่ายลุนต่อสไปรอบหน้า แล้เก้าร้อยมสสมมันอะไรสักสมราคาไหนจ้าไปเอาปลาเขายางเ้ารจับใส่ครับดีมากนเนีเทอางไรชนกับปาลงไปอยู่กับเพื่อนๆต้องไปผลงานเก่าเท่ เศร้าของเซียนเวรคิดจะเล่นแล้วแต่ต่างฮะโฮ้มนี่บุออ,ออกภาษาอย่างนี้เลยกระโทงไข่หลงทางมานะฮะเสร็จเด็กในเมืองไปแล้วก่อนปะเสร็จเด็กในเมืองไปแล้วตัว <laughs>